บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กิจกรรมเขียนดีมีสาระ เรื่องมารยาทในการเขียน โดยครูตู่สุภลักษณ์สิทธิเวชสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์สบายๆสไตล์ครูสุภลักษณ์ค่ะ คุณครูยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนในวันนี้เลยนะคะ พบกันในคลิปนี้ ครูก็มีความรู้ดีๆมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องอะไรนั่นเหรอคะ มาค่ะมา เราไปเรียนไปรู้ พร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมไหม พร้อมแล้ว เรียนเลยทำไมการเขียนต้องมีมารยาทในการเขียน การติดต่อสื่อสารระหว่างมนุษย์ในสังคมโลกทำได้หลายทาง ทางสำคัญคือการพูด การอ่าน และการเขียน แต่ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียน แต่ไม่ใช่การเขียนแบบธรรมดาธรรมดานะคะ จะเป็นการเขียนแบบมีมารยาทในการเขียน ลักษณะการเขียนในรูปแบบต่างๆ เด็กๆ คะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้มารยาทในการเขียน เรามาเรียนรู้ว่าการเขียนมีอะไรบ้าง การเขียนมีหลายรูปแบบ ทั้งที่เราเคยเรียนไปแล้ว และกำลังจะเรียนในโอกาสต่อไปค่ะหนึ่ง การเขียนรายงาน สอง การเขียนจดหมาย สาม การเขียนกรอกรายการต่างๆ สี่ การเขียนตามจินตนาการ ห้า การเขียนงานส่งครู การเขียนมีทั้งการเขียนรูปแบบอิสระนะคะ รูปแบบอิสระเป็นอย่างไร คือไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องย่อหน้าอย่างนั้นย่อหน้าอย่างนี้นะคะ เช่นการเขียนแบบจดบันทึกเรื่องราวส่วนตัวของเรานี่แหละค่ะ หรือการบันทึกประสบการณ์ที่ผ่านมา หรือการบันทึกการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ การเขียนอย่างที่มีแบบฟอร์มกำหนดนะคะ เช่น การเขียนรายงาน การเขียนจดหมาย การเขียนกรอกใบสมัครต่างๆนะคะ เช่น ใบสมัครเข้าเรียนนะคะ ใบสมัครเป็นสมาชิกอะไรสักอย่างหนึ่ง มารยาทในการเขียน เมื่อเรารู้จักการเขียนในรูปแบบลักษณะต่างๆแล้วนะคะ คราวนี้เรามาเรียนรู้มารยาทในการเขียนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนในลักษณะใดก็แล้วแต่ เราต้องคำนึงถึงสิ่งนี้เป็นสำคัญค่ะ มาค่ะ มาดูกันสิ มีอะไรบ้าง หนึ่ง เลือกใช้กระดาษที่สะอาดเรียบร้อย เรื่องนี้มองดูเหมือนไม่สำคัญนะคะ แต่ถ้าเราใช้กระดาษสกปรก เลอะเทอะ หรือกระดาษที่ใช้แล้วเขียนจดหมาย หรือเขียนงานส่งครู ไม่เหมาะค่ะ ไม่เหมาะ และไม่ควรทำเด็ดขาดนะคะ สอง เขียนสะกดคำ วางพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ตัวการัน และเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง เด็กๆ คะ ถ้าเขียนสะกดคำผิด วางสระวรรณยุกต์ผิดที่ หรือแม้แต่เว้นวรรคตอนไม่ถูกต้อง การสื่อความจะผิดเพี้ยนไปเลยนะคะ ระมัดระวังด้วยค่ะ สาม ใช้ภาษาที่เหมาะสมสุภาพ ไม่ใช้คำหยาบคาย ภาษาที่ใช้นี้ย้ำเลยนะคะ ว่าต้องเป็นถ้อยคำที่สุภาพ ไม่หยาบ ไม่หยาบคาย ไม่มีคำพรุสวาทนะคะ คำพรุสวาทคืออะไร ก็คือคำหยาบ คำด่านั่นแหละค่ะ ใช้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ สี่ เขียนโดยคำนึงถึงข้อเท็จจริง ไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย มารยาทในการเขียนอีกข้อหนึ่งนะคะ การเขียนต้องเขียนในเรื่องที่เป็นความจริงนะคะ ความถูกต้อง ไม่นึกคิดคาดการเอง เอ๊ะว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งอาจจะทำความเดือดร้อนเสียหายแก่ผู้อื่นได้นะคะ ข้อนี้สำคัญอีกข้อหนึ่งเชียวนะคะ ห้า เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของการเขียนในลักษณะต่างๆ เด็กๆคะ การเขียนใดๆที่เขามีแบบฟอร์มกำหนดไว้ เราต้องเขียนให้ครบ ให้ถูกต้องทุกรายละเอียดนะคะ หก เขียนตัวอักษรให้ชัดเจน อ่านง่าย สะอาด เป็นระเบียบ การเขียนตัวอักษรไม่ควรเขียนหวัดค่ะ โยไปเยมา เพราะดูไม่น่าอ่าน ต้องตั้งใจเขียนให้สวยงามนะคะ มีระเบียบง่ายต่อการสื่อความค่ะ เจ็ด ควรอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลที่นำมาใช้ นักเรียนคะ ถ้าเรามีการยกตัวอย่างมาจากที่อื่น ข้อความอื่นใดๆก็แล้วแต่นะคะ เราต้องบอกที่มาด้วยว่าข้อความนี้เป็นของใคร หรือนำมาจากแหล่งข้อมูลใด เพื่อเป็นการให้เครดิตต่อเจ้าของผลงานนั้นๆค่ะ ถ้าเราไม่บอกนะคะ ถ้าเราไม่บอกว่าเราได้มาจากแหล่งข้อมูลใด เป็นการเสียมารยาทค่ะ นะคะ จำไว้ด้วยนะคะ แปด เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรทบทวนงานเขียนอีกครั้ง ก่อนนำไปเผยแพร่หรือส่งงาน เมื่องานเขียนเขียนเสร็จแล้วก่อนส่งนะคะ หรือก่อนนำไปเผยแพร่ จำเป็นมากค่ะ ต้องตรวจทานความถูกต้องเรียบร้อยอีกครั้ง แม้แต่งานเขียนแบบฝึกหัดต่างๆที่จะส่งครู ก็ถือว่าเป็นงานเขียนที่ต้องตรวจดูความเรียบร้อยก่อนส่งนะคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนเข้าใจถึงมารยาทที่ดีในการเขียนแล้วนะคะ ครูก็ยังมีใบกิจกรรมดีๆมาฝากนักเรียนอีกด้วยนะคะ ทำเลยดีไหมคะ อยากทำแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเอ๊ะใบกิจกรรมดีๆที่ครูสุภลักษณ์บอกเป็นอย่างไร อยากทำแล้วเชิญค่ะ ทำเลยค่ะ ฝึกฝนคนเก่ง เรามาฝึกฝนกันนะคะ ลองมาทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นมารยาทการเขียนที่ดี ก ใช้ภาษาหลากหลายแบบ ข เขียนลายมือให้ตนเองอ่านได้ ค เขียนติดกันจะได้เป็นระเบียบ ง เขียนเว้นวรรคให้ถูกไม่ฉีกคำ ข้อไหนเลือกเลยนะคะ ข้อสอง ข้อใดเขียนเว้นวรรคได้ถูกต้อง ก แม่ทำไข่พะโล้และแกงส้มปลา ข แม่ทำไข่พะโล้และแกงส้มปลา ค แม่ทำไข่พะโล้และแกงส้มปลา งอ แม่ทำไข่พะโล้และแกงส้มปลา สังเกตดูการเว้นวรรคนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สาม ถ้าต้องการเขียนนิทานให้เด็ก ควรเขียนอย่างไร ก ใช้คำวิชาการ ข ใช้ราชาศัพท์ ค ใช้คำอ่านง่าย ง ใช้คำหยาบคาย เอ๊ะ ข้อไหนนะ ที่จะเหมาะกับเด็ก ลองคิดดูนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ การเขียนดีมีมารยาทส่งผลดีอย่างไร ก ผู้อ่านเข้าใจ ผู้เขียนร่ำรวย ข งานเขียนจะมีมาตรฐานและน่าอ่าน ค ผู้อ่านมีฐานะดีขึ้น ผู้เขียนจะมีชื่อเสียง ง ผู้เขียนจะได้รับคำชื่นชม แต่ผู้อ่านไม่เสียอะไร ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ผู้ใดไม่ใช่นักเขียนที่มีมารยาทดี ก กุ๊ก เขียนเพลงสั้นๆให้เด็กจะได้จำง่าย ขอ ไก่ เขียนข่าวปลอมเพื่อให้คนมาสนใจมากๆ ค เก้า ระวังการใช้คำทุกครั้งที่เขียน งอ ก้อย เลี่ยงเขียนคำไม่สุภาพในบทละคร พิจารณาดูนะคะนักเรียนก็ทำเสร็จสิ้นจนถึงข้อที่ห้าแล้ว คราวนี้เรามาดูเฉลยกันสิข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นมารยาทการเขียนที่ดี ก ใช้ภาษาหลากหลายแบบ ข เขียนลายมือให้ตนเองอ่านได้ ค เขียนติดกันจะได้เป็นระเบียบ ง เขียนเว้นวรรคให้ถูกไม่ฉีกคำ อันไหนคะนักเรียน ตอบสิ งองูค่ะ เขียนเว้นวรรคให้ถูกไม่ฉีกคำนะคะ ฉีกคำคืออะไร ฉีกคำก็คือคำที่มีความหมายเดียวกัน แต่เขียนแยกบรรทัดไงคะ เช่น ปะติ อยู่บรรทัดหนึ่ง บัตรมาอยู่บรรทัดหนึ่ง อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่าฉีกคำค่ะ เฉลยข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ข้อใดเขียนเว้นวรรคได้ถูกต้อง ก แม่ทำไข่พะโล้ และแกงส้มปลา ขอ แม่ทำไข่ พะโล้และแกงส้มปลา คอ แม่ทำไข่พะโล้ และแกงส้มปลา งอ แม่ทำไข่พะโล้และแกงส้มปลา นักเรียนว่าข้อไหนคะเว้นวรรคถูกต้อง คอควายค่ะ คอควายนะคะ แม่ทำไข่พะโล้ และแกงส้มปลาค่ะ ต่อไปนะคะ เฉลยข้อที่สาม ถ้าต้องเขียนนิทานให้เด็ก ควรเขียนอย่างไรคะ เขียนให้เด็กอ่านนะคะ ก ใช้คำวิชาการ ขอ ใช้คำราชาศัพท์ คอ ใช้คำอ่านง่าย งอ ใช้คำหยาบคาย ข้อนี้ครูคิดว่านักเรียนต้องตอบถูกแน่ๆเลย คอค่ะ คอเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ใช้คำอ่านง่ายค่ะ ต่อไปนะคะ เฉลยข้อที่สี่ค่ะ การเขียนดี มีมารยาท ส่งผลดีอย่างไร ก ผู้อ่านเข้าใจ ผู้เขียนร่ำรวย เกี่ยวกันไหมเนี่ย ขอ งานเขียนจะมีมาตรฐานและน่าอ่าน คอ ผู้อ่านมีฐานะดีขึ้น ผู้เขียนจะมีชื่อเสียง งอ ผู้เขียนจะได้รับคำชื่นชม แต่ผู้อ่านไม่ได้อะไร เอ๊ะ ข้อไหนนะ ข้อไหนนะคะ ขอไข่ค่ะ งานเขียนจะมีมาตรฐานและน่าอ่าน เรามาเฉลยข้อที่ห้ากันนะคะ ข้อที่ห้า ผู้ใดไม่ใช่นักเขียนที่มีมารยาทดี ก กุ๊กเขียนเพลงสั้นๆ ให้เด็กจะได้จำง่าย ขอ ไก่เขียนข่าวปลอมเพื่อให้คนมาสนใจมากๆ คอ เก้า ระวังการใช้คำทุกครั้งที่เขียน งอ ก้อยเลี่ยงเขียนคำไม่สุภาพในบทละคร ข้อไหนคะ นักเรียนอย่าหลงคำถามนะ เขาถามว่าไม่ใช่นักเขียนที่ดีมีมารยาท เอาไม่ใช่นะคะ ข้อไหนคะ ขอไข่ค่ะ ไก่เขียนข่าวปลอมเพื่อให้คนมาสนใจมากๆ การเขียนนี้นะคะ จะมาปลอมไม่ได้ค่ะ เราต้องมีข้อเท็จจริงนะคะ นักเรียนคะ การเรียนในคลิปนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ครูไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ